ดาบมังกรหยกปี สองพันสิบเก้า ตอนที่ สิบห้า ชะตากรรมของเตียบอกกี้ที่ตกลงมาจากหน้าผาสูงชันนั้น เขาจะรอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้ได้หรือไม่ หรือจะมีใครที่เข้ามาช่วยเขาไว้ไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็อยากจะขอท่านคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ผู้อาวุโสจูก็ได้กระชากเตียบอกกี้ให้ตกลงไปที่หน้าผาแทน และเขาใช้เท้าเกี่ยวเถาวัลย์ไว้ จึงไม่ได้ตกลงไป เขานั้นใช้อุบายเพื่อหวังที่จะสังหารเตียบอกกี้ และได้แต่โทษสวรรค์ว่าทำไมไม่ยุติธรรมกับเขาเลย ตัวเขาเองที่ติดอยู่ฝั่งนี้นั้น ได้แต่เพียงเฝ้ารอความตาย แต่เตียบอกกี้อยู่อีกฝั่ง แถมยังได้ฝึกสุดยอดเคล็ดวิชาก้าวเอียงซะอีกเตียบอกกี้ตกลงมาจากหน้าผาที่สูงชันมาก เขาตกลงมาทำให้ขากระแทกเข้ากับคานไม้ของกระท่อมหลังหนึ่ง แต่ตัวเขานั้นตกลงบนกองฟาง เขาจึงยังมีชีวิตรอด แต่ดูเหมือนว่าขาของเขาจะหักทำให้เขาต้องนอนพักไปอีกสักระยะหนึ่งผู้อาวุโสจูนั้นต้องการจะฝึกเคล็ดวิชาก้าวเอียงบ้าง เขาจึงพยายามลอดเข้าไปในโพรงหินที่เคยเข้าไปเมื่อนานมาก่อนหน้านี้แล้ว เพื่อข้ามไปยังดินแดนสวรรค์ แต่ยังเป็นเช่นเคย ผู้อาวุโสจูนั้นมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าโพรงหินนั้น เขาลอดเข้าไปและติดอยู่ในโพรงหินนั้น เขาเริ่มหายใจไม่ออก เพราะตัวเขาติดอยู่ในโพรงหินที่แคบๆ และไม่มีใครช่วยเหลือเหมือนก่อนหน้านี้ที่เตียบอกกี้เคยช่วยเหลือเขาไว้ เขาจึงสิ้นชีวิตอยู่ในโพรงหินนั้น แม่ชีมิกจ้อและศิษย์สำนักงอไบได้เดินทางกลับจากบูตึงเพราะการต่อสู้ครั้งนี้ดูเหมือนว่าบูตึงจะไม่ร่วมมือด้วยซ่งแชจือรู้สึกผิดหวังและเศร้าใจที่จิวจี้เยียกได้จากเขาไปท่านอาหกฮึงหลีเต็งได้กลับมาจากการปราบปรามมารร้ายซ่งแชจือจึงได้เข้าไปชักชวนอาหกเพื่อไปเข้าร่วมกับสำนักงอไบในการกำจัดพรรคมารอาหกฮึงหลีเต็งนั้นมีความแค้นส่วนตัวกับพรรคมารอยู่แล้ว เขาจึงยอมเข้าร่วมด้วยความเต็มใจ ก่อนจะไปซ่งแชจือได้เขียนจดหมายบอกกับพ่อเขาไว้ เมื่อพ่อเขาและอาอาทั้งหลายรู้เข้า จึงโกรธซ่งแชจือเป็นอย่างมากเตียบอกกี้นอนหมดสติอยู่ที่กระท่อมที่เขาตกลงมาอยู่นั้น ขาขวาของเขานั้นได้รับการกระแทกทำให้ขาหักไม่สามารถเดินได้ เขาจึงนอนพักรักษาตัวอยู่ที่นั่นไปอีกสักพักฮึงหลีเต็งและซ่งแชจือได้มาพบกับแม่ชีมิกจ้อและขอเสนอตัวเข้าช่วยเหลือและร่วมมือที่จะไปกำจัดพรรคมารฮึงหลีเต็งได้เสนอให้การรวมตัวชาวยุทธครั้งนี้เริ่มต้นด้วยการไปพบเจอกับผู้อาวุโสจูที่หมู่บ้านหุบเขาเหมยแดงเพื่อรวบรวมพลพรรคบุกขึ้นดอยเจิดจรัสกำจัดพรรคมารฝ่ายอธรรมแม่ชีมิกจ้อเห็นด้วยกับเรื่องนี้และนางก็กำลังจะไปที่หมู่บ้านหุบเขาเหมยแดงอยู่แล้วณหมู่บ้านหุบเขาเหมยแดงสำนักงอใบและจอมยุทธหกแห่งบูตึงรวมถึงศิษย์ทั้งหลายได้มาขอเข้าพบผู้อาวุโสจูแต่ผู้ที่ออกมาต้อนรับนั้นคือจูเก้าจินที่ตอนนี้เป็นผู้ดูแลแทนพ่อของนางซึ่งตกหน้าผาหายตัวไปนานแล้วแต่เรื่องนี้หมู่บ้านหุบเขาเหมยแดงยังไม่ได้บอกให้ชาวยุทธได้รับรู้จูเก้าจินได้บอกกับทุกคนว่าพ่อของนางนั้นได้ละทิ้งทางโลกและไปแสวงหาพระธรรมแล้วเขาได้เดินทางไกลไม่สามารถติดต่อหรือสื่อสารได้ในตอนนี้หากมีเรื่องราวใดๆก็สามารถปรึกษานางได้เช่นเดียวกันเมื่อซ่งแชจือได้เล่าเรื่องราวการเชิญชวนกำจัดพรรคมารร้ายจูเก้าจินได้ยินดังนั้นนางก็ได้ปฏิเสธไป เนื่องจากวรยุทธ์ของนางนั้นไม่ได้สูงส่งอย่างผู้นำยุทธภพคนอื่นๆแม่ชีมิกจอจึงเสนอขอใช้หมู่บ้านหุบเขาเหมยแดงเป็นสถานที่รวมพลแทนเนื่องจากทำเลที่ตั้งอยู่ในชัยภูมิทางการรบที่ดีแต่อุ้ยเปียคู่มั่นของจูเก้าจินเขานั้นไม่ยินยอมให้มีการรวมพลที่หมู่บ้านหุบเขาเหมยแดงนี้เพราะกำลังจะมีงานมงคลสมรสเกิดขึ้นระหว่างเขาและจูเก้าจินเขานั้นไม่อยากให้มีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นในงานมงคลสมรสของเขาและเขายังได้เชิญทุกคนให้อยู่ร่วมงานมงคลสมรสอีกด้วยแต่แม่ชีมิกจ้อนั้นไม่ขออยู่ร่วมด้วยซ่งแชจือจึงมาอธิบายแผนให้แม่ชีมิกจ้อฟังนางเริ่มเห็นด้วยกับซ่งแชจือทุกคนจึงได้อยู่ร่วมงานซ่งแชจือจึงจะถือโอกาสนี้เพื่อเกลี้ยกล่อมให้จูเก้าจินเข้าร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้เตียบอกกี้ในระหว่างที่พักผ่อนอยู่นั้นเขาได้พบกับชายคนหนึ่งที่โดนสุนัขไล่ล่ามาทำร้ายซึ่งก็เป็นสุนัขของจูเก้าจินเขาจึงได้ใช้วิชาเก้าเอียงซัดก้อนหินใส่สุนัขเหล่านั้นจนตายไปแต่ก็ช่วยชายคนนั้นไว้ไม่ทันซ่งแชจือได้มาพบกับจิวจี้เหยียกนางได้ถามเขาว่าการเกลี้ยกล่อมให้จูเก้าจินเข้าร่วมรบในครั้งนี้ว่าเขาใช้วิธีใดเขาบอกว่าเขานั้นใช้วิธียั่วยุจูเก้าจินว่าคู่แข่งของนางนั้นก็จะเข้าร่วมรบในครั้งนี้ด้วยเช่นกันนางจึงยอมเพราะไม่อยากจะเสียหน้าให้กับคู่แข่งของนางนับว่าซ่งแชจือเป็นบุคคลที่ชอบใช้อุบายและชอบการวางแผนเตียบอกกี้ในขณะที่กำลังนอนพักอยู่นั้นก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินมาพบเจอเขาเข้าผู้หญิงคนนี้ที่หน้ามีลักษณะคล้ายรอยพิษที่ติดอยู่บนหน้าคล้ายกับคนที่ใช้พิษเพื่อฝึกฝนวิชานางชื่อตูยีการมาครั้งนี้ของนางนั้นมาเพื่อตามหาใครบางคนนางถามเขาว่าเขาชื่ออะไรเขาจึงได้บอกไปว่าเขาชื่อจางอางูโดยที่เขาไม่ได้บอกชื่อจริงของเขาออกไปตูยีนางมีน้ำใจกับเตียบอกกี้มากนางได้ให้อาหารกับเขาเขารู้สึกขอบคุณนางมากและก็ยังรู้สึกว่าตูยีนั้นมีท่าทางคล้ายกับแม่ของเขามากทำให้ตอนนี้เขาคิดถึงแม่ที่จากไปแล้วมากและเขาบอกนางว่านางคล้ายกับแม่ของเขานางไม่พอใจที่เขาว่านางแก่แล้วนางก็จากไปซ่งแชจือกำลังวางแผนรบร่วมกับสำนักงอไบโดยเขานั้นวางแผนได้ละเอียดรอบคอบและมีความแยบยลเป็นอย่างมากจนแม่ชีมิกจ้อกล่าวชมเขาและให้จิวจี้เยียกนั้นได้เรียนรู้กลยุทธ์จากซ่งแชจือในระหว่างนั้นเต็งเมี่ยงกุลก็ได้เข้ามาแจ้งข่าวว่าสำนักเส้าหลินก็พร้อมที่จะร่วมบุกดอยเจิดจรัสในครั้งนี้นับว่าเป็นข่าวดีของการเริ่มรบในครั้งนี้ตูยีสุดท้ายนางก็กลับมาหาเตียบอกกี้อีกครั้งและนางยังขโมยอาหารการกินมาจากงานมงคลที่หมู่บ้านหุบเขาเหมยแดงมาให้เขาอีกด้วยเขารีบกินอย่างอดอยากระหว่างนั้นนางก็ถามถึงเรื่องแม่ของเขาไปด้วยเขาบอกว่าเขานั้นมีความรู้สึกว่านางคล้ายกับแม่ของเขานางบอกว่านางหน้าตาอัปลักษณ์มีพิษอยู่บนหน้าแบบนี้จะเหมือนแม่ของเขาที่หน้าตาสวยงามได้อย่างไรเขาบอกนางว่าคนเราต้องมองกันที่ความดีที่ออกมาจากจิตใจทั้งคู่คุยกันได้อย่างสนิทสนมเช้าวันต่อมาตูยีก็ได้นำอาหารการกินมาให้เตียบอกกี้อีกเช่นเคยทั้งสองเล่าเรื่องราวของชีวิตให้กันฟังซึ่งทั้งคู่ก็เป็นเด็กกำพร้าเหมือนเหมือนกันเขาสานตั๊กแตนให้นางเล่นดูเหมือนนางจะชอบตั๊กแตนสานเหล่านั้นและเริ่มรู้สึกดีกับเขา ตูยีนางแบกเตียบอกกี้ขึ้นมาบนเขาเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์นางเล่าเรื่องของคนที่นางตามหาให้เขาฟังซึ่งคนคนนั้นก็คือเตียบอกกี้นางยังคิดถึงเขาอยู่เสมอแต่นางคิดว่าเขานั้นอาจจะตายไปแล้วเพราะตอนที่เจอกันล่าสุดก็คือตอนเด็กเขาเริ่มสงสัยว่าน่าจะเป็นตนเองแต่ยังไม่มั่นใจนางเลยแสดงรอยกัดที่มือให้เขาเห็นเขาจำมันได้ทันทีและรู้ว่าคนที่นางตามหาก็คือเตียบอกกี้หรือก็คือตัวเขานั่นเองซึ่งในตอนนี้เขาปิดบังตัวตนอยู่นางเลยไม่รู้เตียบอกกี้จึงทำได้แค่เพียงปลอบใจนางก็เท่านั้นและเล่าเรื่องจูก้าวจินให้นางฟังว่านางนั้นก็ทำความดีให้กับเขาซึ่งแท้จริงแล้วทุกอย่างมันก็เป็นแค่เพียงการแสดงเพื่อหลอกลวงและหวังสิ่งใดสิ่งหนึ่งจากเขาก็เท่านั้นดังนั้นคนเราจะดูกันจากภายนอกไม่ได้เหมือนกับท่านแม่ที่เคยบอกไว้ว่าสตรียิ่งงดงามก็ยิ่งหลอกเก่งที่บ้านหุบเขาเหมยแดงจูก้าวจินกำลังทะเลาะกันกับอุ้ยเปียเรื่องที่เขานั้นแอบไปหาบูแชเองศิษย์น้องที่เคยอยู่สำนักเดียวกันทั้งสองเริ่มจะลงไม้ลงมือกันแต่ตูยีนางได้แอบเข้ามาอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนางนั้นต้องการมาล้างแค้นให้กับเตียบอกกี้กับเรื่องราวที่เขาเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้นางได้โจมตีไปยังจูก้าวจินด้วยพิษและทำให้จูก้าวจินหมดสติไปเมื่อนางจะหนีก็ได้เจอกับเต็งเมี่ยงกุลและจิวจี้เยียกเข้ามาสกัดเอาไว้นางนั้นพลาดท่าและโดนจับเต็งเมี่ยงกุลและจิวจี้เยียกพาตูยีมาหาเตียบอกกี้ซึ่งเป็นคำขอของตูยีนางอยากจะมาเจอหน้าเตียบอกกี้อีกสักครั้งและต้องการจะถามคำถามกับเขาว่าเขานั้นไม่รังเกียจนางที่นางมีหน้าตาอัปลักษณ์และต้องการจะอยู่กับนางตลอดไปใช่หรือไม่เตียบอกกี้นั้นตอบว่าแน่นอนหากให้เขาอยู่เป็นเพื่อนและพูดคุยกันไปตลอดเขานั้นยินดีเขาพร้อมที่จะปกป้องช่วยเหลือตูยีและให้นางลืมความทุกข์ในอดีตให้หมดไปเต็งเมี่ยงกุลนั้นเร่งให้ตูยีเอายาถอนพิษออกมาก่อนที่จูก้าวจินจะเป็นอะไรไปจึงทำให้เตียบอกกี้รู้ได้ทันทีว่าตูยีนั้นทำร้ายจูก้าวจินเพื่อล้างแค้นให้กับเตียบอกกี้ที่ทำให้เขาตกอยู่ในสภาพนี้พวกเขานั้นปะทะคารมกันเต็งเมี่ยงกุลไม่รอช้ารีบเข้าไปที่จะทำร้ายตูยีทันทีแต่กลับมีพลังบางอย่างที่ทำให้เต็งเมี่ยงกุลกระเด็นออกไปแล้วก็จบตอนที่สิบห้าคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันหรือคล้ายๆกันนั้นมักจะเข้าใจกันและกันเพราะฉะนั้นหากเราต้องการที่จะเข้าใจคนอื่นๆเรานั้นก็จำเป็นที่จะต้องคิดถึงสถานการณ์ที่บุคคลคนนั้นได้เผชิญอยู่จึงจะทำให้เราเข้าใจเขาได้มากยิ่งขึ้นทำให้ลดความบาดหมางที่มีต่อกันลงได้เตียบอกกี้เขาและแม่นางตูยีทั้งสองคนมาเจอกันในสถานการณ์ที่คล้ายๆกันลำบากด้วยกันไม่มากก็น้อยจึงทำให้เขาทั้งสองคนนั้นมีความเข้าใจกันและคอยช่วยเหลือกันในยามยากเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับตอนที่สิบห้าของดาบมังกรหยกปี สองพันสิบเก้า พลังแฝงของแม่นางตูยีนั้นคืออะไรแค่เพียงสัมผัสเต็งเมี่ยงกุลก็กระเด็นออกไปไกลหรือว่าตูยีจะเป็นยอดฝีมือที่ปลอมตัวมาเพื่อช่วยเตียบอกกี้การมาของนางนั้นมีจุดประสงค์เพื่อสิ่งใดและแผนการของซ่งแชจือนั้นจะสำเร็จและช่วยกันปราบปรามมารร้ายของยุทธภพได้หรือไม่หากทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปกันได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณที่รับชมและรับฟังกันนะครับ